ผลอเอาเงินใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ต้องทำยังไงดีเอ่ย หลายคนนะคะได้รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขไปแล้วนะคะ แล้วยังไม่ได้ทันอ่านเคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงินที่พินส่งให้ ปรากฏว่าครั้งเผลอเอาเงินใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์โดยที่ไม่ได้ทันได้ดูนะคะ ว่าพินจะให้ใช้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงินในวันเกิด ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าจะพูดถึงนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนดวงการเงินของเราก็จะมีวันที่เป็นมงคลอยู่จำนวนสามวันค่ะ นั่นก็คือวันแรกวันเกิดของเรา วันที่สองก็คือเป็นวันที่เป็นมหามงคลที่ชินแสและท่านบอกให้นะคะ และวันที่สามก็เป็นฤกษ์สะดวกค่ะ ใช้ฤกษ์สะดวกได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะนำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ให้หันเงินเข้าแบบนี้นะคะ ถ้ายึดจากโลโก้ของกระเป๋าสตางค์นะคะ หันเงินเข้าแบบนี้เหมือนเงินเข้าบ้าน แล้วเวลาเอาใส่นะคะ ใส่จำนวนเก้าใบ เลขเก้าเป็นเลขของดาวพระเกต เป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จำนวนเงินใบอะไรก็ได้นะคะ ใบยี่สิบบาท ใบห้าสิบบาท ใบหนึ่งร้อยบาท หรือใบ หนึ่งพัน บาทก็ได้ แต่ว่าจะต้องเป็นเลขเก้าและต้องเป็นเงินเย็น เงินเย็นหมายถึงว่าให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขในกระเป๋าสตางค์ของเรานานๆ ไม่รีบร้อนไปไหนนะคะ หลายคนก็เอาธนบัตรใบละ หนึ่งพัน ใส่ แต่ปรากฏว่าเก็บไว้ได้ประมาณสามวันรู้สึกเอ๊ะรีบต้องใช้เงินทำยังไงดีเอ่ย ขออนุญาตแอบแอบแง้มแง้มเอาเงินมาใช้หน่อย อย่างนี้ไม่มงคลค่ะ ก็ใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ทั้งหมด สามวัน ห้าวัน หรือไม่งั้นก็ เจ็ดวันนะคะ ให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขในกระเป๋าสตางค์นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าวันนี้ลืมนะคะ พลั้งเผลอเอาเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ไปซะแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์สะดวกแล้วกันนะคะ ก็เป็นมงคลเหมือนกันค่ะ